สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้แหม่มกำลังกลับบ้านนะคะ แต่แหม่มจอดกลางทางกลางทางแล้วก็จะดูว่าทางเข้าบ้านแหม่มเนี่ยมันมีเห็ดไหมนะไม่ใช้มีดแล้ว
นะคะ นะคะ
<laughs> เพราะว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนบอกว่าแหม่มตัดได้แย่มาก <laughs> แหม่มจะถอนแบบช้าๆถอนมันๆถอนแบบว่าเออให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ
อันเนี้ยหัวดำขาแดงที่เพื่อนๆบอกว่ากินได้ใช่ไหมคะตูดแดงด้วยเห็นไหมอันเนี้ยกินได้ใช่ไหม เย้เจอแล้วโห มีดอกเดียวเลยไม่มีเลยค่ะตรงเนี้ยมีดอกเดียวเลยเห็นไหม มดมาปิดรูไว้ค่ะเผื่อปีหน้ามาอีก อันนี้แหม่มให้คะแนนนะร้อยหนึ่งเลยค่ะ นี่นะ งัดช้าๆนะคะโอ้ดูสิดูความงาม โอ้เอาเราใส่ในนี้ค่ะทีนี้นี่ ดอกนั้นค่ะ อยู่คนเดียวโดดโดด <laughs> งาม อยู่คนเดียวโดดๆนะคะ อ้าววันนี้ให้กี่คะแนน แหม่มก็ให้เต็มเหมือนเดิมนะคะ มางัดกันเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆอุ้ยอุ้ยโทษที <laughs> งามๆค่ะ มัน เดี๋ยวต้องตัดหัวทิ้งนะคะเพราะเหมือนจะขึ้นรา แต่ตัวมันกินได้ค่ะ นู่น มีรอยคนมากิน มาตัดนะคะเดี๋ยวมันจะลงไปเอาดอกนั้นคุณเห็นไหมนั่น นะ <laughs> แต่เขาเรียกศพค่ะอันนั้นอะ ศพสวม ศพสวมคือขามันจะลาย แต่พี่ๆเพื่อนๆบางคนเขาก็จะเรียกว่าผึ้งขาลายนะคะ อันนี้กินอร่อยนะต้มยำนะแบบว่านี้มันแน่น นี่ค่ะข้างล่างจะเป็นสนิมแบบนี้นะคะ ใช่เลยนะคะแล้วก็ขาตรงนี้จะลายๆนะคะแล้วกล้องไม่โฟกัสนะคะ เห็นไหมเขาจะหน้าตาคล้ายกัน แต่เขาคนละพันธุ์นี่ค่ะเห็นไหมหน้าตาจะคล้ายๆกันเนาะ แต่ข้างล่างมันไม่เหมือนกันเห็นไหม นี่ค่ะ หัวก็ หัวก็คนละสีแต่คล้ายกันมากนะคะ นี่นะคะ นั่นอะไร โอ้ นั่นอะไร อวบมากโอ้โห แม่ปุ้มปุ้ย เราจะอ้วนขนาดนี้ คุณนางปุ้มปุ้ย กระปุกลุก มามางัดกระปุกลุกกันค่ะ ว่ากระปุกลุกเนี่ยจะลากยาวแค่ไหนนะคะ นะคะนะคะสวยมากเลยใหญ่กว่ามืออีกดูค่ะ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 หนึ่งสองสาม โอ้โห มันใหญ่มากเลยนี่กำไม่มิดนะคะกำเกือบไม่มิดนะ ใหญ่มากนะคะโคนนะแต่ดอกมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นดอกมันสั้นๆปิดรูไว้ค่ะ ป่าแถวบ้านนะคะ
ป่าสะอาดนะคะ พี่พี่เพื่อนเพื่อนพี่พี่เพื่อนเพื่อนมันไม่ได้แบบว่าเน่าทั้งป่านะคะ อันนี้ก็คือป่า ไม่ไกลกันนะคะ นี่นะคะ มาค่ะ โอ้โอ้ยงามโอ้แบบนี้มันเลิฟที่สุดเลยเนี่ยทำความสะอาดง่ายมากนะคะไม่ต้องตัดอะไรทิ้งเลยนะ ดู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 เต็มถุงอีกแล้วค่ะ ใส่ไม่ได้อีกแล้ว เดี๋ยวแหม่มเทไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวแหม่มค่อยมาเอาเนาะแหม่มจะเอาถุงไปต่อ <laughs> อันนี้ได้สี่ห้าดอกก็เต็มถุงแล้ว อันนี้ก็น่ากินมาก กินได้ไหมคะ แต่แหม่มเห็นคุณบีที่อยู่ฟินแลนด์น่ะเขาเก็บนะใช่ไหม นี่ค่ะแหม่มจะเก็บไปดูนะคะ หน้าตาน่ารักด้วย น่ากิน อุ้ย น่ากิน อย่างนี้ผัดน้ำมันหอยน่าจะอร่อย แบบนี้ไม่ต้องแกง นี่ คิดว่าใช่นะ นี่ค่ะ มีเยอะด้วยสิ อุ๊ย ไปค่ะ โทษที <laughs> เดี๋ยวโดนด่าอีก หักคอ <laughs> หักคอเห็ดเดี๋ยวโดนด่า ที่พี่เพื่อนๆชอบว่าแบบหยาบ <laughs> นี่ค่ะ อยู่ในรู อุ้ย ต้องงัดขึ้นมานะคะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้เก็บใหญ่เลยเนี่ย เก็บให้มันเต็มถุงเล่น นี่ดูสิ โคนมันแบบใหญ่มากนะคะ มันน่ากินมากเลยอะนะคะ นี่ค่ะ โห น่าเก็บมันมากด้วยนะคะ นี่ค่ะ โห มันจะกระปุกลุกกระปุกลุกเล็กๆ น่ากินจัง น่ากินจัง กินได้ไหมเอ่ย แดนสวยเชียว อะไร อะไรเอ่ย แอบอยู่ นี่ โอ้โห สวยค่ะ สวยสวย สวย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 อุ้ยน่ารักน่ารักน่ากิน ใส่ถุงงามอุ้ยอุ้ยโทษทีค่ะ โอ้โห เนี่ยป่าเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ป่าสวยไหม ป่าสวยเนาะ ป่าสะอาดค่ะ คุณคุณนอนกินอย่างงี้ กินได้ เอาดอกไหนก่อนดีคะ ดอกนี้ก่อนเนาะโอ้ย ความใหญ่ ความใหญ่ ความบวม แม่เจ้า ใหญ่กว่ามือมันอีก อ่าฮะอ่าฮะ ปิดรูค่ะ อ่าฮะอ่าฮะโย่คนละ นอนกินนิดนึง เราตัดทิ้งค่ะ แหม่มก็จะเก็บของแหม่มทุกวัน <laughs> เต็มอีกแล้วค่ะ สามถุงแล้วนะ เออถุงเนี่ยสามรอบแล้วนะคะ ตาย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 แล้ว อะไร อะไร งาม งามทั้งคู่ อันนี้เขามาคู่นะคะ แหม่มไม่มีถุงใส่แล้ว เต็มแล้วนะคะ ว้าว เขียวก็เอาค่ะไม่ค่อยตัดเอาเนาะ ทำไมกล้องมันเป็นอะไรมันไม่โฟกัสเลยค่ะ แปลกๆ โอเค นะคะนะคะนะคะ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย อือหือ งามๆปิดรูค่ะปิดรู อีกแล้ว ฮัลโหล งามงาม อุ้ยดอกนี้ยาว โหยาวยาวมากเลยค่ะ สวย ดอกนู้นไม่ต้องเอาหรอกเนาะ นางงาม อีกสองดอกค่ะ สองดอก อันนี้แห้งนะคะ ดูดูเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ก็เอาไปค่ะกินขามันเนาะ น่ารัก <laughs> ตรงนี้ป่าแห้งๆอะค่ะมันไม่เปียก ปิดรูค่ะปิดรู รูไว้ สวยนะคะ มันเจอดง อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยเรามาค่อยๆแงะนะคะ ผมเจอดงขาลายค่ะ สี่ดอกติดกันเลย ผมถือกล้องไปด้วยทำมือเดียวนะคะอย่าว่านะถ้ามันทำหัก <laughs> แต่มันเน่าหรือเปล่าเอ่ยเนี่ยค่ะนี่นะเอาทีละดอกนะคะ นี่ค่ะโอ้โหไม่ใช่สี่สิเกิน นู่น มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ <laughs> แฝดปะคะ แฝด อือหือ โหมีอีกหนึ่ง อะไรเอ่ยอร่อยมากผมชอบมากนะคะอันเนี้ยแต่แบบจะแบบไม่ค่อยมีแถวบ้านนะ โอ้โหแบบเอาไปทั้งดินอย่างนี้เอาไปอย่างนี้เนี่ยเอาไปทั้งหมดเงี้ย สี่ดอกติด <laughs> แต่ว่าไม่รู้จะเน่าหรือเปล่านะคะโอ้โหดูกันค่ะถ้ายังไงเนี่ยเอาก้านไปนะคะ โอ้โห นี่ถ้าแบบมาไม่ทันน่ะ มองไม่เห็นไงมันอยู่ใต้ๆอ่ะ นี่ค่ะ โหคุณ อย่างเงี้ยมันก็สวยนะถึงจะแบบหัวมันไม่สวยก็เหอะมันติดกันสี่ดอกเลยอ่ะ ขามันเริ่มนิ่มแล้วค่ะ โหมันมาก โอ้โหสี่ดอกติดนะคะตรงนี้นะคะ โอ้โห สวยงามเริ่มมืดแล้วนะคะเดี๋ยวแหม่มก็จะต้องไปรับคุณชายแล้วนะคะ แต่เราก็จะเดินไปจนกว่าจะถึงรถนะคะแล้วเดี๋ยว เวลาแหม่มถึงบ้านแล้วเดี๋ยวแหม่มจะให้เพื่อนๆดูว่าแหม่มได้กี่ดอกนะคะ มันเยอะจริงๆนะคะปีนี้เนี่ยมันมีทุกเห็ดเลยแต่ว่ามันมัน มันบางทีเราเก็บไม่ทันไงคะดูตรงนู้นเห็นไหม สองดอก แต่เขาเน่าแล้วนะคะ แต่นี่ค่ะ มันอยู่ใกล้กันแบบมองไม่เห็นฮัลโหลฮัลโหลยังเล็กอยู่เลยนะคะ คุณถ้ามันเน่าเนี่ยคุณอย่าไปสนใจมันนะ คือเดี๋ยวมันมาอีกค่ะ นี่คุณดู เห็นไหม ชุดนู้นเน่าแต่ชุดนี้เพิ่งขึ้นนะคะ เราอย่าเพิ่งเสียใจนะคะ ว่าไม่มีแล้วนะคะ มันมาเรื่อยๆค่ะ นี่สองดอกนี้ทำอะไรกินดี ผัดเนยนะคะ แบบนี้นะคะ <laughs> โอ้โห สวยมาก สวยมากนะคะ ใส่ถุง <laughs> อย่าว่านะคะ มันไม่มีตะกร้ามา เนี่ยค่ะ ป่าเป็นอย่างนี้ค่ะ ไม่ได้ไกลจากถนนเลยนะคะ โอเคค่ะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราก็เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องไปรับคุณชายก่อนนะคะ แล้วก็ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆ มันมีความสุขมากๆนะคะ ที่เห็นคอมคอมเมนต์พี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกครั้งนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ทั้ง ทั้งชอบไม่ชอบ แล้วก็เอ่อ ทำอย่างนั้นสิทำอย่างนี้สิชอบหมดนะคะ ชอบหมดนะคะ แล้วก็จะปรับปรุงนะคะ เพราะว่าแหม่มเองก็ ก็ไม่ค่อยจะทำเป็นเท่าไหร่นะคะไอไอวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ ตอนนี้เนี่ยแหม่มมี subscribe สองพัน กว่าแล้วนะ <laughs> สองพัน กว่านี่คือแบบตั้ง สองพัน กว่า <laughs> คือแบบเยอะมาก สำหรับแหม่มนะคะสำหรับคนอื่นเขาเป็นหมื่นอะไรก็ช่างของเขานะคะ แต่แบบสำหรับแหม่มนี้คือ สองพัน นี่คือขอบคุณงามๆขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ